3สัญญาณหยั่งรู้ว่าเขาคือคนที่ใช่ อย่างแรกค่ะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่เสมอ วันนี้ถ้าคนที่เราคุยด้วย แล้วเขายังมีความสัมพันธ์อยู่กับคนอื่น เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่ง เพราะนั่นก็ไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องรอคอยนะ วันหนึ่งที่เขาพร้อมและเราพร้อม เราก็อาจจะมาเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะ และอย่างที่สองก็คือ คนที่ใช่ จะทำให้เรารู้สึกมีพลังงานบวกนะคะ คนที่ใช่จะมาพร้อมกับพลังงานบวก วันนี้ค่ะ ถ้าเราอยู่กับคนคนนั้น และเขาสามารถทำให้เรามีพลังงานในการทำงานเนาะคะมีความฝันมีเป้าหมาย มีแรงผลักดันในการที่จะทำอะไรเนาะรู้สึกว่าทุกอย่างมันสนุกมัน enjoy แล้วก็ทำให้เรา พัฒนาไปด้านที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนเนี้ยก็แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเรา และอย่างที่3คนที่ใช่จะมาในรูปแบบไม่มีโปรค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าเขามาจีบคุณพวกโปรแรงอะ่ะ คุณรู้ไหมเขาก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่ คนที่ใช่เขาจะมีความสม่ำเสมอนะคะ เทคนิคของ LadyJu นะ อยากจะแนะนำให้เราคบกันเป็นเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าการเป็นเพื่อนอะค่ะ มันจะรู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุดนะ และเราก็จะได้ศึกษาดูใจกับเขาไปด้วยนะคะ เราอาจจะได้ทำกิจกรรมทุกอย่างนะคะ กับเขาได้นะ ไปเที่ยวดูหนังกินข้าวฟังเพลงนะคะ หรือออกไป ทำปีนเขานะคะ ไป เที่ยวทะเลพวกนี้ค่ะ ไป อ่านหนังสือด้วยกันนะคะ กิจกรรมบางอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาอ่ะชอบเหมือนกันก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกอย่างนะ LadyJu จะบอก คุณจะต้องฟังจากหัวใจตัวเอง ไม่ใช่จากคนอื่น ไม่ใช่จากความคิดเห็นคนอื่นนะคะ เพราะว่าบางครั้งความคิดเห็นคนอื่น มันก็ไม่ได้ถูกตามที่เราต้องการนะคะ เราจะต้องฟังเสียงจากหัวใจตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็รู้ไหมบางคนที่ยังไม่เจอคนที่ใช่วันนี้ก็เพราะว่าคุณยังไม่ได้ชัดเจนกับคนที่ใช่ในหัวของคุณ วันนี้ค่ะ คุณจะต้องมาเขียนให้ชัดนะ มาทำให้ชัดว่าคนที่ใช่ของคุณเป็นยังไง มีพิมพ์เขียวนะคะ แล้วก็วิธีการเขียนอ่ะ คุณก็แค่จินตนาการว่าวันเนี้ยคุณอ่ะต้องการคนที่ใช่แบบไหนนะคะ เขียนโดยที่หัวใจคุณมีความสุขพองโตนะคะ แล้วก็ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้สาวๆนะ ได้เจอคนที่ใช่นะคะ